อืมตะเพียนโอ้ตัวใหญ่ ตัว เก็บออกไป
มีใครงับเลย
นินครับปลานิน อืมเก็ดแดง วะเก็ดแดงดีที่ว่าทั้งนี้ มีแต่บักนี้ใหญ่เลย โอ้ แดง หนักที่ครับแท้ถ้ามันหนัก แดงตัวสั้นนี่ ดูละดูละ โอ้เก็ดแดง หลอดไปละ หลอดเบิดเดียวตัวเดียว ไต่ย้อย้อนข้างแต่ หามุดไต่ย้อ โอ้ ตีลังกาออกไปซ้ำตะเพียน
ว่าดีนะ
เต้นหองครับ นี่ก็ถือไต่ย้อเลย
นี่ก็ดู เป็นก้อนนี่นะสี
เพียนตะเพียนคู่
ไม่รู้ว่าคือ
ว่าแต่บ่ถือปลาเว้ย
ลึกบ่ละเลย
เพียนเพียน เพียนครับ เก็บตะเพียนเรื่อยๆบาทละโตสองโตตะเพียนก็ใส่งามอยู่ วันนี้ก็ห่าง โดนโดนพ่อ อืม ยังโอ้ปลาเพียใหญ่ <laughs> โอ้ ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ตัวใหญ่เลยครับ ย่วยเลยเว้ยโอ้ปลาดูนุ่งเรียนคักกว่านี้อ่ะ ปลาอีกำ ตัวใหญ่ๆ เพียน เพียนครับ มาอีกแล้วตะเพียน
โอ้ไม่เห็นปลา
เพียนหน่อย
ปลา
เพียน อืมอืม เก็บออกโอ้กำมัง <laughs>
สักคน
กำมังใหญ่ครับกำมังใหญ่ อุ่น นุ่งนางนุ่งนางนะกำมัง
ลักกินของเขา ปลา ตะเพียนน่ะเก็บร่อนเบิด โอ้
โอ้มาแล้วปลานิลโอ้โดนโดนมาครับ
ตัวน้อยก็นี่อีกนี่
นิล
ไปอยู่ต่างนี่เบียดน่ะ
ฮะ เพี้ยน อืมบ่อนใกล้ๆนะ อ๋อหยัง ตัวนี้ติ
โอ้คือได้
แม่นบ่ล่ะ <laughs> คือดินนงนางนงนางเอา เกาะน้ำเลย โอ้ว่าแต่ปลานิลใหญ่เว้ย ยวบยวบเว้ย เพี้ยนครับหนึ่งตัว อืมเพียนโอ้ตัวใหญ่ ตัว ปลายังหัวแข็งไป หลอดแล้วนะ หมายมื้อนี้ก็กวางเติบอยู่ครับ วัดดวงไปเรื่อยๆ เปลี่ยน สองตัว อ๋อตะเพียน เพียนตะเพียนหนึ่งตัว อืม เกาะเลย อืมตะเพียนหนึ่งตัว ลมก็เริ่มแห้งแล้วครับ เดี๋ยวสวยมา โอ้ ออกกันได้
อยู่เนาะ
เต้นหองได้ละ
ไปมามือวาน
อืม อืม เพียนครับเพียน
ไปมามือวานเนี่ยได้เก้าโลอืมหลายหลายหลาย แล้วปลานินบ่บ่ ได้แต่ปลาตะเพียนปลานินบ่ได้อาวานเนี่ยอากาศมันบดโอ้เด้อเด้อเด้ออยู่อยู่เก็บละ อยู่หมองมันอยู่น่ะปลานินทำไมเอ้ยมีแต่บาท แม่ละกิโล
ดูสวยก็
บ่อด เอ้ยหาย
อืมทำ อืมปลาเก็ดแดงหลอดถึกใต้ย้อน ย้อนข้างเลย วางทับมันเลย การนี้บ่ค่อยพอนะเกล็ดแดงต้นมากเป็นปลาค่อยลาม ปีนี้คือพ่อเกล็ดแดง กำมังเพียน ออดหัวกำมังหน่อย ใส่นี่ก็สลัดทิมไปได้ปีกาย <laughs> ถึงที่ละฝูงก็บ่อยากได้ อย่างเพียนโอ้โดดสูงขึ้นมา ดินแห้ง
นี่ที่สี่ถึงจะมาเขาที่รู้ว่า มีปลาแน่
เกาะยัง นึกนักนึกนัก เกล็ดแดงตัวนึงใต้ย้อนหลุดละ
แล้วมั้ง
อ่ะ
ปลาตามเครื่องเครื่องเงิน
ตามเป็นเครื่องแหละ
อยู่เด้อ เครื่องตรงนี้อยู่
ไต่ย้อเพี้ยน อืมขาดตุจุ ตัวน่ะยุ่งตัวนั้นสองฟังสองงูน่ะ ดูนะ ข้างมือมึงน่ะ
เดียว
เพีย ปูงนี้ท่อเนี่ยเพียเพีย เพีย เก็บออกไป
มีใครอยากเลย
นินครับปลานิน จนดูพ่อตัวนึงครับปลานิน
ไม่อยากเลย
อ่าปลานินครับ โดน โดนละ
อืม
เนาะ
อืมอืมอืม
ยัง สุด
โอ้โห
<laughs> อิดแห้งอยู่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ปลานินใหญ่เว้ย ยุบยับยุบยับ
ไหลด้วยฮะ
กำมังหนึ่งตัวครับ
ใจเดือด
แต่ปัดนี้ติดดินเงือกเงือก กระสูบ มันเกาะแต่ไม่บ่เซาแต่ เทียนทอง
ยกตัวนี้ไปเกาะนี่สิ
มังหน่อย มังหน่อยก็เก็บครับ เห็ดปลาร้า เอาเบิดละไอ้แต่มาเข้า
มันกิโลก็
มันว่าเป็นฝูงแต่เพี้ยนท้อง ปกติปลาพวกนี้มันอยู่เป็นฝูงเนี่ย มาทีละโต เกาะนี้อีก
บกเกาะเดียว ดะขา
โอ้
พักมือเลย
มันปลาแห้งมันกับ มันตัวมัน
เป็นที่เดียวไม่ใช่เบียร์วัน
น้องขาดแล้วหรือ ปะนั่น
ดักขานี่เดียว อ๋ออีกก็ได้ที่จะไม่เกาะกระเด็นมาต่อ
หน่วยแท้ มันจะเพี้ยนท้องบาทละโตนะน่าถือเป็นฝูงนะจะเพี้ยนท้อง อย่าง แต่ป่าไง ขาวเป๊ะด้วย
มาแล้วปลากระมังคักๆนี่แหละ
เห็นบ่อืมมั้ง
มังผู
มันหลอดเครื่องตัวแล้วดินแห้ง กำมัง สองตัว ขึ้นมา ขึ้นมาปลดตะข่ายไปแล้ว ลงแล้วดึงเท่เดียว ข่ายลงแล้ว ตะข่ายหุบแล้วครับข่ายสวรรค์
โอ้คิดว่า
ปลาโดดด้วย
อาคิดแล้ว
โดดเต็มเลย รอด เข้าบักหลายเลย ข่ายสวรรค์ ติดข่ายสวรรค์